ตายจะเป็นคู่อะไร พอหน้าสลอนเลย
ถ้าออกแล้วเดินเองนะ
ไม่ได้ไป
ไป
เอาแมวเข้ากระเป๋าละอีล่าเดินลงห้วยเด้อลูกเด้อ ไปทางนี้ไปขวามือ เอาแมวมาละ อีล่าเดินพอตินพ้องนะ ไปทางเพะ เราไม่ต้องไปทางตรงเราไปทางเพะ พาล้านเดินลงห้วยถ่ายรูปกัน ควายย่อยๆก็เต็มกระเป๋าละเพื่อน อีล่าค่อยๆเดินเด้อไม่ได้ใส่รองเท้าให้ล้าน พอประกอกลนตุบตับตุบตับเลยเพื่อน อีล่าค่อยๆเดินนะลูกเดินลงห้วย พาล้านเดินห้วยก่อน อย่าไปจับแต่แมวนะลูกจับ จับอันเท้าจับอะไรด้วยเดี๋ยวมันจะลื่น ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะลูก ค่อยๆค่อยๆเอามือหนึ่งอุ้มแมวมือหนึ่งจับจับหินไว้ เดี๋ยวมันจะลื่น พาล้านลงห้วยเพื่อน ไหนดูที่หันหน้ามาดูที่แมวอ่ะ
เข้ากระเป๋าคนที่หมดแล้ว
ไหนดูสิ โอ้ย มีกี่ตัวอย่าให้มันออก
มีสองตัวมันมุดอยู่
เพราะหน้าสลอนอยู่ไหนนี่หนูก็จับมันไว้ลูกไป
ไป ไปไป
มือหนึ่งก็กอดแมวไว้มือหนึ่งก็เดินดูดูระวังเท้าด้วยนะลูก ทางไหนที่มันเดินลำบากก็อย่าขึ้นไป พาลานเดิน มาเอวปลากัน เดี๋ยวก่อนแวะรอก่อน พอดูต้นไม้ใหญ่เพื่อน ต้นไม้ใหญ่ ว่ามีแสงตะวันลอดมาบ่ได้เพื่อน